ย้ำกับท่านผู้ชมนะครับท่านไหนอยากจะได้บัตรเข้าร่วมงาน Motor Expo นะครับส่งคำถามของท่านแล้วก็ติดวงเล็บมานิดหนึ่งเกี่ยวกับ Motor Expo นะครับส่งเข้ามาผ่านทางแฟนเพจของรายการรู้ทันหุ้นบ่ายใน Facebook เท่านั้นนะครับท่านไหนส่งมาก่อนก็จะได้รับก่อนและเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อผ่านทาง Direct Message นะครับผ่านทาง Facebook อีกทีหนึ่ง และช่วงนี้นะครับเราก็จะมีการเปิดสายนักลงทุนนะครับรวมถึงสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญด้วยว่าการที่หุ้นไทยทะลุขึ้นมา 1,300 จุดเรียบร้อยไปแล้วและก็น่าจะจับตาดูว่าจะไปทำไฮ 1,314 จุดได้หรือเปล่าแนวโน้มน่าจะทำได้หรือไม่ได้อยู่ในสายกับรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปคุณรณกฤต สารินวงศ์นะครับคุณรณกฤตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัจจัยบวกที่ทำให้หุ้นไทยขึ้นมาได้แบบนี้นี่มาจากสหรัฐล้วนๆเลยหรือเปล่าฮะ
ครับ มีส่วนทั้งสหรัฐแล้วก็กรีซด้วยนะครับแล้วก็ความคาดหวังในประเทศ เกี่ยวเรื่องของผลการตัดสินนะฮะคสช 3G นะฮะ เรื่องของ 3G มีความคาดหวังกันนักลงทุนก็เลยกลับมา เก็งกำไรหุ้นใหญ่ขึ้นนะครับในวันนี้ครับ
ครับการเก็งกำไรหุ้นที่ใหญ่ขึ้นจะมีโอกาสถึงขั้นทำนิวไฮได้เลยไหมฮะ
เรายังคงมองแนวต้านที่ระดับ ไฮเดิมนะครับของดัชนีครับโอกาสนิวไฮมีความเป็นไปได้ไหมมีครับแต่ว่าคงไม่น่าจะไปไหนได้ไกลเพราะว่า ต้องยอมรับว่าหนึ่งก็คือ ปริมาณการซื้อขายในตลาด นะฮะ ยังไม่มีเสถียรภาพคือยังไม่นิ่งฮะบางวันมากบางวันน้อย ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าแรงซื้อก็ยังไม่ใช่เป็นแรงซื้อที่ชัดเจนนักครับ
ครับอ่านบทวิเคราะห์ช่วงเช้ามีบางโบกพยากรณ์เอาไว้ค่อนข้างน่ากลัวเหลือเกินว่าธันวาคมอาจจะมีการปรับฐานใหญ่ลงมาฮะคุณรณกฤตครับ เป็นไปได้ขนาดไหนฮะ
ตรงนี้พูดยากครับเพราะว่าจริงๆทางเราเองเนี่ย เราก็ประเมินอยู่แล้วว่ารอบการปรับฐานยังไม่จบ ก็ยังมีโอกาสปรับฐานอยู่แล้วก็เราก็แนะนำนักลงทุนเรื่องของการ rebound ของดัชนีว่า ถ้า rebound กลับไปที่ high เดิมหรือ new high อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยเราก็ยังคงเน้นของการ ลดปริมาณการถือครองหุ้นอยู่เพราะเรามองว่าหุ้นยังคงมีโอกาสปรับฐานอยู่นะครับ
ครับสายแรกมาแล้วนะครับคุณสนสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับคุณสน
ค่ะขอถามCPO กับ CPN นะคะ ตอนนี้ควรจะเข้าซื้อได้หรือยังคะ แนวรับที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ CPO กับ CPN ครับคุณรณกิจครับ
CPN ผมว่าราคาหุ้นขึ้น เยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้ไม่แนะนำครับ นะฮะ
ถือว่าแพงแล้วนะฮะ
ส่วน CPO เองก็เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าราคาหุ้นคงไม่ใช่ขาขึ้นอย่างในอดีตนะฮะ
ฮะ
นะฮะ เรื่องของผลกำไรเราคิดว่าคงไม่เท่าอดีตหลังจากที่บริษัทมีการ แจกหุ้นเพิ่มทุน1 ต่อ 1ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตรากำไรมันจะลดลงถ้าเทียบในเชิงของ กำไรหารด้วยจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรามองว่าCPALL
อืม
อาจจะต้อง พูดง่ายว่าไม่ใช่เป็นหุ้นขาขึ้นอย่างในอดีตเพราะฉะนั้นการเข้าไปลงทุนก็ อาจจะไม่ได้สร้างผลกำไรเยอะๆนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ไม่เหมาะกับการเข้าลงทุนในช่วงนี้แล้วนะฮะ
คือถ้าเกิดนักลงทุนจะลงทุนหุ้น2ตัวนี้ผมว่าคงต้องรอจังหวะนิดหนึ่งครับ
แล้วถ้าเกิดเห็นเขาชอบ2ตัวนี้อาจจะชอบกลุ่มค้าปลีกมีตัวอื่นแนะนำบ้างไหมครับ
กลุ่มค้าปลีกที่ผมมองว่าราคาน่าจะถูกกว่านะครับ ก็คือ Big C
อืม
นะครับ Big C จะเป็นราคาที่ถูกกว่าถ้าเทียบในเชิงของค่า PE นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะชอบ Big C มากกว่า
ครับ เมื่อกี้คุณรณกฤตพูดถึงการคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลการตรวจสอบประมูล 3G ด้วยเอาสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าผลออกมาตามคาดว่าเอาละศาลไฟเขียวปปช.ไฟเขียวควรจะถือต่อหรือว่าควรจะขายดีครับ
นะฮะ ก็ถือต่อครับเพราะว่าหนทางจะสดใสขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเกิดศาลออกมา
อืม
ยืดระยะเวลาไปเนี่ย เราก็อาจจะต้องลดน้ำหนักก่อน
ฮะ
นะครับแล้วค่อยไปรับในที่ต่ำกว่าเพราะว่าตอนนี้เทรดบนความคาดหวังอยู่นะครับ แต่เราก็เชื่อว่าอนาคตดีครับเพียงแต่ว่า
อืม
คำตัดสินศาลมีผลอยู่ถ้าเกิดว่าออกมาพลิกเนี่ยนะฮะหุ้นก็จะลงครับ
ครับ ท่านถัดมานะครับคุณสมชายสวัสดีครับ
จะสอบถาม
คุณ เชิญครับ
ตัวเน็บอะฮะตัวเน็บ ติดที่1.15 บาทครับ
NEP ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ตัวอาซิมาครับ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ที่2.33 บาทไอ้2.32 บาทอะครับ
อาซิมา2.32 บาท
ครับจะซื้อถั่วหรือยังไงดีอะครับ
ครับ สองตัวคุณรณกิจครับ
ครับ
ตัวเน้นนี่คือธุรกิจกระสอบนะครับ
ครับ
ติดตรงที่ราคาค่อนข้างไฮนะครับเดี๋ยวผมขอดูราคานิดนึงนะฮะ ราคาค่อนข้างไฮไฮสูงสุดก็คือวันที่14นะครับ14พฤศจิกายนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดกลับไปดูในวันที่ผมแนะนำครั้งสุดท้ายของตัวเน็ตเนี่ย ผมแนะนำที่วันที่12นะครับซึ่งตอนนั้นอยู่ประมาณสัก1 บาท 8 สตางค์นะฮะ นักลงทุนเข้าไปซื้อที่ราคาค่อนข้างไฮคือ1.15 บาทกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ระมัดระวังครับก็คือราคาไฮเกินไป กำหนดไว้ดังนี้ครับ ให้เวลาเขานะฮะแล้วก็ให้ราคาเขาด้วยหมายความว่าถ้าราคาหลุด 1.07 นะครับยอมคัดนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ถือไปเรื่อยๆนะครับให้มีจุดในการคัดด้วยเพราะว่าเข้าไปซื้อตรงราคาสูงเกินไป
ครับ
ถ้าไม่หลุดตรง 1.07 ก็ให้ถือต่อครับ
อืม เป็นแนวตัดสินใจ1บาท7สตางค์นะฮะ
นะฮะ ต้องมีจุดในการตัดสินใจครับแต่อาซิมา เมื่อกี้บอกติดราคาไหนนะครับ
ติดอยู่ที่2บาท32สตางค์ครับ
ผมชักเป็นห่วงนักลงทุนรายนี้แล้วครับเพราะว่าชอบไปไล่ซื้อหุ้นตอนวิ่งแรงๆครับ อาซิมานี่ผมแนะนำตั้งแต่ราคาต่ำๆเลยนะครับและราคา2.32
เออ
บาทคือราคา new high สูงสุดของอาซิมารอบนี้เมื่อ 3 วันที่แล้วเห็นไหมฮะนักลงทุนก็ไปซื้อตรงราคา
อืม ฮะ
high ผมว่าตรงนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ หมดไหมครับถ้าหลุด2.20 บาทขายออกมาครับ ถ้าไม่หลุด2.20
อืม
บาท เด้งขึ้นไปก็ต้องขายเพราะว่าท่านซื้อราคาสูงเกินไป แล้วก็รบกวนปรับพฤติกรรมการลงทุนหน่อยครับไม่กรุณาอย่าไปไล่ซื้อหุ้นในราคาตอนขณะขึ้นแรงๆครับ
อืม เข้าเป็นไม้สุดท้ายตลอด
ไม่งั้นติดไฮอย่างนี้ ครับเข้ามาสุดท้ายตลอดครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเน็บนี่ดูที่บาท7สตางค์ส่วนอาซิมา2บาท20สตางค์นะครับ
คือกำหนดจุดในการคัดไว้เลยครับ ถ้าหลุดตรงไหนต้องคัดครับ
อืม ครับท่านถัดมาคุณสมสวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญครับ
อยากถามหุ้นสองตัวค่ะ คือ TKT ค่ะ ซื้อที่4บาท56ตังค์ค่ะ
ครับกับอีกตัวหนึ่งครับ
แล้วก็ตัวอมตะค่ะ
อมตะเท่าไหร่ฮะ
จะไปได้ที่เราซื้อไหมคะ อมตะที่15บาทกว่าค่ะ
15บาทกว่า 2ตัว
ขอบคุณค่ะ
TKT กับอมตะนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อมตะราคาตรงนี้ก็ถือว่าไม่แพงครับราคาค่อนข้างถูกนะครับ
อืม
ถือได้ครับส่วน TKT ราคาที่ติดก็เป็นราคาที่ระดับไม้สุดท้ายเหมือนกันนะฮะเป็นราคาที่2
ครับ
เดือนที่แล้วครับ ก็แหมผมก็ยังเป็นห่วงเหมือนกันแสดงว่านักลงทุนเนี่ยเหมือนกับจะลงทุนในหุ้นโดยที่ไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเดี๋ยวลงทุนตามจังหวะของเขาเท่านั้นเองและผิดจังหวะ
อืม
ก็มีจุดในการคัดเหมือนกันให้เวลาถือไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์สำหรับ TKT ถ้ามาตาผมไม่ห่วงผมห่วงแค่ TKT ภายใน 2 สัปดาห์นะครับถ้าราคาไม่ขึ้นนะฮะ
ฮะ
แล้วก็หลุด4บาท28ยอมคัดครับ
4บาท28นะครับ
ครับ
ยอมคัดเมื่อกี้มีคุณผู้ชมสอบถามมาอยากให้คุณรณกิจให้ top pick สำหรับวันนี้นิดนึงครับ
วันนี้เยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
ตัวที่ผมชอบอยู่แล้วก็แนะนำอยู่ในระยะนี้คือตัวสยามซินเทคหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดนักลงทุนอันนี้เป็นตัวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผมมองราคา บาท20เป็นราคาเป้าหมายส่วนหุ้นที่จะ trading ระยะสั้นระหว่างวันเนี่ยวันนี้ผมชอบตัวบางปะกงเทอร์มินอลนะครับ ตัว BTC นะครับผมมองว่าหุ้นตัวนี้มีสัญญาณซื้อทางด้านเทคนิคที่มีโอกาสเก็งกำไรระหว่างวันได้
อืม
นะครับ
ครับเอ๊ะตัวรับเหมาเมื่อกี้คุณรณกิจให้ตัวอะไรนะครับ
Intech ครับ
Intech
ครับ
ตัวย่อนี่คือ IN
ตัวย่อคือ HYNTEC ครับ
HYNTEC นะครับ
ครับตัว Syntec นั่นเองครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นบางปะกง BTE นะครับ
ใช่ครับ BTC ตัวนี้เก็งกำไรนะครับบางปะกง
มีกรอบสำหรับทั้ง2ตัวบ้างไหมฮะ
ตัว BTC ผมให้กรอบอย่างนี้นะครับ แนวรับของเขาอยู่ที่ 0.76 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 0.90 ครับ ส่วนตัว Syntec ที่ผมเรียนนะผมมองในเชิงพื้นฐานเลยตัวนี้แนะนำซื้อแล้วถือครับผมให้ target ไว้ บาท 20 นะครับ
ครับ มีอีกตัวหนึ่งอันนี้คุณผู้ชมสอบถามมา TRC เห็นเป็นรับเหมาแล้วก็ไปเก็งข่าวเรื่องของปตท.จะไปลงทุนที่เวียดนามกันด้วยคุณรณกิจฮะ
ใช่ครับ ราคา new high แล้วครับตอนนี้ผมแนะนำ take profit แล้วเพราะว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่แนะนำมาตลอดแล้วก็ราคาตรงนี้ new high แล้วจังหวะ new high เป็นจังหวะที่น่าขายแล้วครับ
น่าขายแล้วนะครับ
ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณรณกิจมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้มา2ตัวนะครับสำหรับหุ้นเด่นของทางคุณรณกฤตนะครับ ก็คือ Intech นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือบางปะกง2ตัวนี้ก็ให้กรอบเอาไว้เมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเข้าไปลงทุนในช่วงนี้แต่ว่าอย่างที่คุณรณกิจคาดเอาไว้นะครับว่าอย่าลืมว่าเดือนหน้าเนี่ยด้วยความที่ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะปัจจัยบวกเพราะฉะนั้นก็ยังคงมีความเสี่ยงสำหรับตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ดัชนีอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาได้ครับ